ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่เกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจเนาะ มักจะระบาดในทุกๆปีค่ะ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน ฤดูหนาว อาจทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปอดบวม หรือว่าภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็มักจะมีอาการไอ จาม คันคอ คัดจมูก น้ำมูกไหล เจ็บคอเนาะ แล้วก็ถ้าไข้หวัดใหญ่เลยเนี่ย เขาจะมาด้วยอาการไข้สูง 38 องศาอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีอาการปวดเบ้าตากระบอกตา ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบนี้ ซึ่งการรักษานะคะ ก็จะเป็นยาตามอาการเนาะ อย่างเช่นมีไข้ก็ทานยาลดไข้ มีน้ำมูกทานยาลดน้ำมูก แก้ไอขับเสมหะ และอาจพิจารณาพบแพทย์เพื่อรับยาต้านไวรัสได้นะคะ กรณีมีอาการมาไม่เกิน 48 ชั่วโมงเนาะ หรือเป็นผู้ป่วยในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะเกิดอาการรุนแรง ไม่ต้องใช้ยาต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ยกเว้นกรณีที่เรามีอาการแทรกซ้อนเนาะ อย่างเช่นไซนัสอักเสบ หูอักเสบ แล้วก็สังเกตอาการตัวเองนะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์ ก็คือหายใจหอบเหนื่อย หายใจถี่ เจ็บหน้าอก มีอาการเวียนศีรษะเนาะ แล้วก็มีอาการชัก พอสังเกตกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาการของโรคประจำตัวเนี่ยกำเริบ การป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ เราก็ต้องรักษาสุขอนามัยที่ดีเนาะ ล้างมือบ่อยๆ social distancing หรือว่าอยู่ห่างจากผู้อื่น แล้วก็ถ้าเราสังเกตแล้วว่าเอ้ยเริ่มมีอาการ หรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย เราสามารถใช้พวก ATK เงี้ยตรวจคัดกรองเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ควรพิจารณารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งสามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการแทรกซ้อน หรือว่าอาการรุนแรงนะคะ รวมถึงผู้ที่ดูแลบุคคลเหล่านี้นะคะ ก็รับวัคซีนเพื่อป้องกันความรุนแรงของอาการ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็จะได้ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ